บอสครับ เดี๋ยวผมให้ใบตองมาชงให้ใหม่นะครับ ใบตองแตงกวา ไปชงให้บอสใหม่สิ
แตงกวา แกจะโยนความผิดให้ฉันคนเดียวเลยนะ
ก็ฉันไม่ได้ทำจริงอ่ะ ก็แกเป็นคนชงไม่ใช่หรอ
ฉันว่านะ เฟิร์สมันรู้ทันเราแน่เลยอะ มันถึงจงใจให้ฉันผิดอะ
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ
มานั่นแหละ
แล้วฉันจะไปรู้เหรอว่าพวกแกจะใส่อะไรลงไปในนั้น
แกคิดจะแกล้งฉันใช่ไหมเฟิร์ส
ถ้าพวกแกคิดไม่ดีกับฉันนะก็จะเจอแบบนี้แหละ
อีเฟิร์ส วอนโดนตบเหรอ ฮะ ฮัลโหลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนนะ มีของมาส่งอะ
อืม
ไว้เจอกันนะ
นี่แกคิดจะทำอะไร คิดจะทำสงครามกับฉันใช่ไหม
ก็แกกลัวฉันจะแย่งกล้องไปนักไม่ใช่เหรอ ฉันก็จะทำให้มันสมใจแกไง
แกนี่มัน อยากมีเรื่องกับฉันจริงๆใช่ไหม ฉันเตือนแกแล้วนะ อย่าคิดนะว่าฉันจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
แล้วแกคิดว่าฉันอะไม่กล้าทำมากกว่านี้หรอ นี่จะตามฉันมาทำไมเนี่ย
แล้วแกล่ะ คิดจะทำอะไร
โอ๊ย
นี่
แตงกวา
แกเป็นบ้าอะไรอะเฟิร์ส
อย่าทำอะไรเราเลยนะ
หยุดนะ
เราไม่ได้คิดอะไรกับกล้องจริง
ทำอะไรเนี่ย พอได้แล้ว
ทำอะไรกันอ่ะ
เราเปล่านะกล้อง เฟิร์สมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อะตบหน้าตัวเองอยู่นั่นแหละ
กล้องแตงกวามันทำร้ายเรา
ไม่จริงนะกล้อง มันนะโกหก
ก็เห็นอยู่นี่ว่าเขาโดนตบอ่ะ
นี่กล้องไม่เชื่อเราเหรอ เราขอโทษนะเรื่องเมื่อวานอะ
ขอโทษแล้วมันหายไหมล่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอะ
เฟิร์ส
กล้องอย่ามายุ่งกับเราเลยเราไม่อยากมีปัญหาอีกอะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ โกรธเราทำไมต้องไปคุยกับเฟิร์สด้วย
ฮัลโหล วันนี้ฉันกลับดึกนะ พอดีมีงานสำคัญน่ะ ใช่ ถ้าวันนี้ฉันหายไปนะ ฉันไม่ผ่านโปรแน่ๆเลย
ก็ใช่อะสิ มันบอกเองเลยนะว่าถ้างานนี้หายไปอะมันไม่ผ่านโปรแน่ ทำไมอะแกกลัวเหรอ แกไม่อยากกำจัดมันแล้วไงแตงกวา
ก็ ฉันเพิ่งโดนทันบนมานะ แล้วก็ยังทะเลาะกับกล้องอีกอะยังไม่ดีกันเลยนะ
ก็เป็นเพราะมันไม่ใช่หรอ เราต้องกำจัดมันนะแตงกวา จะปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วแกแน่ใจใช่ไหมว่ามันปลอดภัยอะมันจะไม่มีอะไรมันเป็นหลักฐานรัดตัวเราใช่ปะ
แกก็รู้ว่าห้องเนี้ยไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่งั้นนะเฟิร์สมันจะใส่ร้ายเราได้หรอ
งั้น เราก็ไปลบงานมันออกก็เรียบร้อยใช่ปะ
แค่นั้นแหละ ไปเหอะ รีบจัดการเหอะ มาสิแกเร็วๆ นี่ไงฉันเจอแล้ว โฟลเดอร์งานประเมินสำคัญมาก แหม ชื่อมันน่าชวนลบไหมล่ะ
เออรีบๆลบเถอะแกฉันใจไม่ดียังไงไม่รู้อะ
เรียบร้อยละ
ค่ะบอส บอสเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแตงกวา มีอะไรจะสารภาพไหมคะ
อะไรเหรอคะบอส บอสหมายถึงอะไรเหรอคะ
แตงกวา กล้องไม่คิดเลยนะว่าแตงกวาทำขนาดเนี้ย
เออ ทุกคนพูดเรื่องอะไรกันเหรอคะ หนูไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
เรื่องทั้งหมดหนูไม่เกี่ยวนะคะบอส เป็นเพราะแตงกวาคนเดียวเลยค่ะ เขาบังคับให้หนูทำนะคะ
ใบตอง แกพูดอะไรอะ แกจะมาโทษฉันได้ไง
พวกเราเห็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว ที่ใบตองกับแตงกวาไปลบงานในเครื่องเฟิร์ส แล้วใบตองก็สารภาพแล้วด้วย
นี่แตงกวาเกลียดเราถึงขั้นจะทำลายชีวิตเราเลยเหรอ
ก็ ทุกอย่างมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่คิดจะแย่งแฟนฉันอะน้องแพทย์สยา
พอแล้วทีเถอะแตงกวา กล้องก็ทนไม่ไหวกับแตงกวาแล้วเหมือนกันน่ะ ที่ไปตามราวีคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องแบบเนี้ย
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณมีปัญหาอะไรกัน นี่มันเรื่องส่วนตัว คุณอย่าเอามาปะปนกับเรื่องงาน ครั้งเนี้ย คุณทำร้ายแรงมากนะ ฉันจะไล่คุณออก ครั้งที่แล้ว ฉันก็ทำทันบนคุณไว้แล้ว
บอสคะ บอสอย่าไล่หนูเลยนะคะ หนูขอร้อง คือ หนูไม่ทันคิดอะค่ะบอส ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละไอ้เฟิร์ส มึงมันนางตัวดี
พอพอหยุดได้แล้วแตงกวา ส่วนใบตองครั้งนี้จะถูกทำทันบนนะ
เป็นไงบ้าง
ดีนะ
หิวไหม
นิดหน่อย
ง่วงไหม
ใบตองจ๋า ชงกาแฟให้เราหน่อยสิ
โอเค ได้เดี๋ยวไปเอามาให้นะ
ไม่คิดเลยนะว่า เราจะได้กลับมาคบกันอ่ะ นี่เฟิร์ส ที่เฟิร์สกลับมาหากล้องเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าจะแก้แค้นแตงกวาใช่ไหม
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นแหละ อยากยัดเยียดดีนะ แต่พอได้กลับมาคบแล้วอะ เราว่ามันก็ดีนะ
กินอะไรดีอ่ะหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
จริง
อยากกินอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
เฟิร์ส สมใจแกแล้วใช่ไหมที่แย่งกล้องไปจนได้อะ
เราก็เลิกกันมาตั้งนานแล้วนะ ทำไมยังตามราวีไม่เลิกอีกอ่ะ
นี่ไง ในที่สุด สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ กล้องกลับไปคบกับมันจริงๆด้วย
มันไม่เกี่ยวเลยแตงกวา ก้องกับเฟิร์สเปิดใจคบกันหลังที่เลิกจากแตงกวาแล้ว ที่ผ่านมาก้องก็เลยไม่ใส่เสียงของแตงกวาไม่ได้ด้วย มันไม่ได้เกี่ยวกับเฟิร์สเลย
ฉันไม่ได้คิดจะกลับไปคบกับก้องตั้งแต่แรกหรอกแต่เธอนั่นแหละรังควานฉัน ฉันก็เลยทำให้สมใจซะเลยไง
แกนี่มันนางมารร้ายจริงๆเลยนะ
ฉันไม่เคยร้ายกับใครก่อน แต่ถ้าฉันร้ายขึ้นมา แกตามฉันไม่ทันหรอก